อุ้ยเหลียงอุ้ยเป็นตาแซ่บคัก ขนาดบ่ทันได้นึ่งเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง มาทักทายพี่น้องยามคือค่ำยามคืนครับพี่น้อง อุ้ยอ้ายยังบ่ทันได้นอนครับ
ยามมื้อคืนบ่หลับบ่นอนค่ะพี่น้อง ยากนำหน่อไม้ค่ะ
ล้างหน่อไม้ไปอัดถุงหนึ่งครับพี่น้อง
หน่อไม้งามงาม
หนึ่ง ค่าไฟอยู่2ซึ่งครับ80โล อันนี้ก็ อีกน่าจะประมาณ2ซึ่งครับ อันบ่หนึ่งก็บ่ได้พี่น้องย้านหน่อไม้เสีย ก็เลยได้หนึ่งยามค่ำยามคืนครับ โอ้ ไม้คือนอใหญ่แต่มันลงถุงได้บ่นะ
บ่เห็น
คือนอใหญ่นอยาวแต่ นะครับ ล้างน้ำสองแล้วครับ โธ่หน่อไม้เนี่ย
แนะนำสอง
พี่น้อง ปาด คืองามแต่หน่อไม้ คืองามแท้
หน่อไม้เนาะ สอง
เอาเสียงดังก็บ่ได้ครับดึกแล้ว มัน4 ทุ่มกว่าแล้ว พูดแล้วพี่น้องชั่วสินอนก็ตี 1พู้นล่ะครับเบิ่งทรงมื้อนี้ ตี 1แท้ๆ ล้างแล้วก็เอาไปอัดถุงครับ เอานั่นคือดำแต่นะ
อืม อืม
หน่อไม้รสนี้อวบดีดีครับพี่น้อง อวบดีขนาด นอนเงา นอนเงานอนใหญ่
ทั้งหมด อ่อน ขาว
เอาทั่วเลยบ่
ล้างแล้ว
เอาทั่วหน้าเจี๊ยะบ่
ล้างจนขาวเลย ล้างจนใสปิ๊ง พี่น้องอยากนอนบ่
ตาคือเป็นตะบลอดแต่
ทางนี้อยากนอนนะคะ M150ไปขวดหนึ่ง <laughs> ยังเอา
ครับ
อืม
มึงเราใหม่นี่พี่น้อง คุณ โอ้คักขนาดกับหน่อไม้ สู้เขาอย่าสู้เขา บ้านเฮามันแรง
สูงแล้ว สูง บ่สู้ก็บ่รอดค่ะ
ล้างแล้วสิพาไปเบิ่งหน่อไม้นึ่งอยู่เตาครับสิพากันไปเอาออก นึ่งไว้โดนเติบแล้วครับพี่น้องไปเบิ่งครับนึ่งเสร็จจะเป็นจั่งใด เอาหน่อไม้ออกแล้วค่อยเอาซุมนี้อัดใส่ถุงครับบัดนี้
เอาไป เดี๋ยวอุ้ย
มาเบิ่งเนาะอุ้ยหอน
ฮ้อน
หอนหอนหอนเยอะเลยนะ
อะไรนะเออว่าซัด เป็นคนที่ไหนเนี่ย
อุ้ยร้อน เบิ่งหน่อไม้หนึ่งครับพี่น้อง
อุ๊ยเออว่าซั้น <laughs>
หนึ่ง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 
ทำไมหนึ่งจ้ะพี่น้อง
เฮ้ย เดี๋ยวตื่นเที่ยงคืนแล้ว
ขณะนี้เวลา4 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วยังไม่นอน ทำ
อยากจะเล่นหน่อไม้
อยากแต่นำหน่อไม้แต่ละมื้อแต่ละเด
อุ้ยดีเลย ตอนแท้
ถ้าเบิ่งความเหลืองอุ่ยๆของหน่อไม้เด้อค่ะ เปิดผ้าอบจ๊ะเอ๋
บ่มีนางโมล่าเลยมีแต่หน่อไม้เด้อแม่
พู้นนะ พู้นน่ะค่ะพี่น้องเหลืองอุ้ยหุ่ยเป็นตาแซ่บบ่คะ
หน่อไม้เบิ่งหน่อไม้
อื ม
ดึกแล้วยังนึ่งหน่อไม้อยู่
เหลืองดี
นี่นะครับกว่าสิได้หน่อไม้ถุงครับ หาแล้วก็มาเผา เผาแล้วก็มาล้าง ล้างก็มายัดถุงแล้วค่อยมานึ่งครับ
อืม พู้น
หลายขั้นตอนนะครับเอาออกจากซึ่งมาแล้วผมมาลง กล่องโฟมครับ
ให้มันอบให้มันโหม
อบอีกครับ
ให้มันโหมอีกกว่าเก่า ความร้อนมื้ออื่นเช้าก็ซ้อนถุงสอง
มื้ออื่นเช้าค่อยมาซ้อนถุง มาเบิ่งในซึ่งเขาได้ไหม เดี๋ยวมันจะกินบ่พี่เหลืองมันหุ้ยพี่น้อง
พู้นน่ะ รอสั่งกันเด้อพี่น้องค่ะ
ชุดนี้
ชุดนี้
ตอนนี้นองามเด้อครับ
หน่อบักใหญ่เลยค่ะ
นองามเด้อครับ ปวดหลังปวดเอวแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหน่อไม้หลาย
หลังเฮ็ดหน่อไม้หลายก็ได้ ช่วงเบิดฤดูกาลหน่อไม้สิบ่เป็นแนวอื่นซะแต่
ย่างแอวโส่งลงโป่งลงโป่งพู้นแหล้ว บ่หนู
แบกหน่อไม้ลงภูก็พอแห้งแล้ว โอ้ฮ้อนตัว
ร้อนติ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ซึ่งอันนี้นึ่งได้ทีละ
40 โล
40โลครับ
ไคแน่อยู่มีสองอัน
40 โลก็40ถุงครับพี่น้อง
มีสองเตาอยู่จ้ะเตาหนึ่งอยู่พู้น
พุ่นเตาหนึ่งครับผม ทีละ2เตาได้ 80โลครับ
อืม
ปิดฝาไว้ครับ ให้มันหอมอยู่นี่
อืม กล่องที่สอง
ลองกล่อง ใส่ผ้าอบ มันนางมูล่าเลยหน่อไม้ มานี่บาดนี้ครับ
เบิ่งเตาสอง เตาสอง เตาสอง เอาดีเด้อ ฮ้อนเด้อ
ร้อนร้อนร้อน
เปิดไหม ฮ้อนแฮงว่ะ อบดีไปไหนติ
อบดี อุ๊ย เสียงผงไฟ หน่อไม้นึ่งโดนหลายก็บ่ได้เด้อครับ
เปื่อย
นึ่งโดนหลายก็บ่ได้ นึ่งบ่สุกก็บ่ได้ครับ เน่า
ต้องคุมไฟให้ได้ในระหว่างที่นึ่ง
ต้องเวลามันเหมาะสมครับ ต้องใช้ความชำนาญและประสบการณ์
เบ้อ
เอาอีหลีเด้
หน่อไม้นึ่งสุกหลายก็บ่ดี เปื่อย นึ่งบ่สุกก็เน่า ต้องคุมไฟให้ได้ในระหว่างที่นึ่ง
น้ำใสดี
หม้อเดือดก็จับเวลานึ่งได้เลย จั่งซี้
เต็มแล้วเด้ เต็มเลย เหลืองดีเนาะ
หน่อไม้มันสดพร้อมแล้ว มันก็เลยนึ่งง่าย
เหลืองงามดี
ทั้งมันเผาสุกดี
นึ่งได้พอดี รอบนี้ เรียบร้อยพี่น้อง เห็นหน้าปะ
เห็นอยู่ หล่อคัก
ไปแล้วครับ ฝากไว้ที่ไหนครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ยังเหลืออีกสองซึ่งครับ <laughs> ยังบ่ทันแล้ว
ยังล้างอยู่
ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล
เออ